นี้เราจะมา พบกับ5/3 อีกครั้งหนึ่งโดยพูดเรื่องเกมเป็นหลักเลย นะครับ เด็กๆก็จะมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเล่นเกมอะไรทำไมถึงเล่นเกมนั้น และได้คุณค่าอะไรจากการเล่นเกม แล้วก็แบ่งเวลาหรือจัดเวลากันยังไง นะโอเค เริ่มจากคุณคนแรกก่อนโอ้ยคนเดิมนี่นะใช่ไหมคุณอะไรนะ
คุณเก้าครับ
คุณก้าวครับ เล่นเกมอะไรครับผม
RV ครับ
ROV ด้วย มันดียังไงสนุกยังไงถึงไปเล่นเกมนั้น
เป็น แนวตีป้อมอะครับ
ตีป้อมด้วยเล่นมานานยังเนี่ย
นานแล้วครับ
ทำไมถึงเล่นเกมเนี้ยครับ
เพราะว่ารู้สึกสนุกครับ
รู้สึกสนุก
ได้วางแผนพื้นที่ด้วยครับ
วางแผนแล้วแบ่งเวลายังไงอะครับ
เราก็จะเล่นแบบสองสามเกมอะครับแล้วก็พอ
2-3 เกมไม่กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ1-2 ชั่วโมงครับ
2-3 ตาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วเสร็จจากตรงนั้นทำอะไรครับ
ก็ดูหนังครับ
ดูหนังด้วย แล้วกี่ชั่วโมงครับดูหนังเนี่ย
สองชั่วโมงครับ
แล้วปาไป4 ชั่วโมงแล้วนะครับผม แล้วมีเวลาไหนไปทำการบ้านนะครับ
ก็ดูหนังไปด้วยทำไปด้วยครับ
อ๋อดูหนังไม่ได้ทำไปด้วย พ่อไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่าครับ
พ่อไม่ว่าแล้วมันเสร็จไหมครับเนี่ยงานการบ้าน
เสร็จครับ เสร็จครับ
เสร็จนะครับโอเค แล้วคิดว่าแบบจะลดเวลาไหมหรือจะทำยังไงกับเกม
ก็ ลดครับ
ครับผมลดเหลือเท่าไหร่ดีครับ
ลดเหลือชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวนี่เล่นมานานกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ น่าจะ4-5 ปีแล้วครับ
นอกจากไอ้ที่สนุกแล้วเนี่ยมันได้คุณค่าอะไรอีกไหมนอกจากการเล่นแล้วสนุก
อืม ก็ได้ความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์ด้วยอ๋อไอ้ที่ตีป้อมเนี่ยนะ อ๋อเข้าใจเลยครับขอบคุณมากเลยครับครับผมไปที่คุณ
หนึ่ง
หนุ่มครับ
หนุ่มเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้เนาะหนุ่มครับเดี๋ยวอาจจะให้ก้าวมาทางนี้ไหมก้าวมาทางนี้หนุ่มครับ หนุ่มเล่นเกมอะไรครับหรือไม่เล่น
ผมไม่ได้เล่นครับ
โอ้ไม่เล่นเกม แล้ววันๆทำอะไรครับระหว่างที่เพื่อนเล่นเกมไหมเพื่อนบางคนเล่นเกม
บางวันผมก็นอนครับ
อ๋อนอนเป็นหลักเลยครับ
ผมนอนตื่นมาผมก็ช่วยพ่อครับเก็บจานล้างจานครับแล้วก็ผ้า
ที่บ้านทำขายอาหารเหรอครับ
ไม่ครับที่บ้านก็พ่อผมไม่นี่อยู่ครับไปทำงานกะดึกครับพ่อผมไป
อ๋อ อ๋อ
นอนอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ผมก็ช่วยพ่อล้างจานครับแล้วก็เก็บผ้าครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่เล่นเกมแล้วก็ทำงานช่วยพ่อแม่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ตอน
ครับผม
ถ้าเป็นตอนคืนตอนเย็นๆก็จะเล่นผมก็จะดู
อาจจะต้องมองกล้องนิดนะฮะครับ
การ์ตูนแค่
ดูการ์ตูนด้วย
ดูการ์ตูนแค่ครึ่งชั่วโมงครับแล้วผมก็ปิดผมก็ไปต้มน้ำร้อนให้แม่ครับ
ครับแม่ทำอะไรครับต้องต้มน้ำให้
แม่เขาไปทำงานแล้วก็กลับมาดึกครับไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วกลับมาตอนดึกครับ
อาจจะต้องพูดดังครับผม
นั่นแหละครับผมก็ต้มให้พอให้แม่ผมมีแรงครับ
ดังๆเนี่ย อ๋อแม่ก็จะมีแรง
มีแรง ใช่ครับ
ครับ แม่
แล้วผมก็จะดีใจครับ
อ๋อครับผม อยากเจอแม่เธอจังเลยนะ
ครับ
แม่คงภูมิใจมากที่ลูกชายเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณครับคุณหนุ่ม โอเคครับอ่ะไปให้เพื่อนต่อครับ ฝั่งนี้อ่ะคุณอะไรฮะเนี่ย
อนุชาติขวัญยืนครับ
อนุชาติขวัญยืนแม่ดูทางบ้านนะดูแล้วลูกสัมภาษณ์ยังไงเล่นเกมอะไรครับอนุชาติ
ยืน Free Fire ครับ
Free Fire ทำไมต้องเล่น Free Fire ครับ
รู้สึกสนุกดีครับ
สนุกดีอ๋อเล่นมานานยัง
นานแล้วครับ
แล้วจัดเวลายังไงกับการเล่นเกมครับ
ไม่ได้จัดอะไรมาก
ไม่ได้จัดด้วยตายแล้วเนี่ยแล้วผลลัพธ์เป็นไงครับพอไม่จัด
ก็ติดอยู่ครับ แต่ตอนนี้จะเลิกเล่นแล้วครับ
จะเลิกเล่นแล้วสัญญาเนี่ย แล้วจะไปเล่นเกมอะไรต่อ
Roblox ครับ
อ้าวโหอีกเกมหนึ่งแทนเวรกรรมครับผมเข้าใจเลย แล้วทำไมต้องไปเล่น Roblox อะไรนั่นน่ะ
สนุกดีครับ
สนุกดีแล้วไม่จัดอีกเวลาอีก
จัดอยู่ครับบางช่วง
แล้ว บางช่วงด้วยอ้าวเมื่อวานเล่นเกมอะไร
Roblox ครับ
Roblox ด้วย ครับ
ถึงเที่ยงคืนครับ
ถึงเที่ยงคืนแล้วอนาคตจะอยู่ยังไง
นั่งเฝ้าพ่อกินเหล้าครับ
โอ้ยเป็นคนเสิร์ฟเหล้าให้พ่อนี่เอง
ครับ
โอ้โห สุดท้ายไม่แคล้วจะเป็นขี้เหล้าเหมือนพ่อนะครับผม
คอยเติมน้ำแข็งให้ครับ แล้วก็นอนครับ
คุณพ่อครับ ถ้าอยากให้ลูกชิบหายนะครับให้มันเล่นต่อไปนะครับ
พูดไม่ออก
เวรกรรมเวรกรรมโอ้เจริญเลยนะครับชีวิต
ครับ
ลองเดาได้ไหมว่าคนที่เล่นเกมทุกวันทุกวันเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง
ผมคิดว่าจะล้มเหลวมั้งครับ
นั่นสิครับ ถ้าเธออยากเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่ค่อยครับ
แล้วอยากเป็นแบบไหน
ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์เริ่มเมื่อไหร่ดี
อะไรนะครับ
เริ่มเมื่อไหร่ดี
ม.6 ไม่รู้ว่าพ่อจะให้ไปเรียนต่อหรือเปล่า
เริ่มวันนี้เลยไหมเอาคลิปนี้ไปลงในช่องของนาย
ไม่ดีครับ
เริ่มเลยเพื่อน
ก็นายก็เริ่มเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ตอนเอาคลิปเนี้ยที่เรากำลังถ่ายทำไปเดี๋ยวแชร์ให้โอเคไหม
ดีแล้ว
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวส่งอีเมลมานะ
เลยเพื่อน
หรือส่งช่องทางมาแล้วก็ส่งอาจารย์ส่งคลิปให้แล้วนายก็แบบเอาไปลงช่องตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ ครับผม ครับ
โอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณท่านต่อไปครับ คุณ
พุทธาครับ
พุทธามองกล้องครับ คุณพุทธาเล่นเกมอะไรครับ
ปลูกผักครับ
ปลูกผักเนี่ยนะจึ๊กๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วมันหนุกยังไงเนี่ย
มัน เสริมสร้างจินตนาการและสดใสดี
สดใสจินตนาการสดใสโอเคแล้วแบ่งเวลายังไงครับ
ผมก็จับเวลาด้วยโทรศัพท์นี่แหละครับแบบ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เวลาหมดแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นครับ
ครับผม โอเคครับแล้วเมื่อวานนี้เล่นกี่ชั่วโมง
เมื่อวานนี้เหรอ
ครับผม
เล่นไป1 ชั่วโมงครึ่งครับ
1 ชั่วโมงครึ่งอ๋อโอเคก็เธอก็จะแบ่งเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเยี่ยมเลยแล้วเวลาที่เหลือทำอะไรครับ
เวลาที่เหลือผมก็ดูการ์ตูนแล้วก็ทำการบ้านครับ
โอ้ครับโอ้โหพ่อแม่คงภูมิใจนะให้พ่อแม่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเนี่ยลูกเป็นอย่างนี้จริงไม่จริงให้คอมเมนต์มาด้วยโอเค
ครับ
เยี่ยมเลยครับปรบมือครับพวกเราปรบมือนะ โอเคครับนานๆจะมีคนที่แบบจัดเวลาเป็นนะคุณอะไรนะ
พุทธาวุฒิครับ
สุรวุฒิสุรวุฒิครับคุณครับ เล่นเกมอะไรครับผม
Free Fire ครับ
Free Fire ด้วยนะเล่น Free Fire นี่แบบมันดังมากใช่ไหมเกมนี้
ครับผม
แล้วทำไมเล่นเกมนี้ครับ
ผมติดมาจากเพื่อนครับ
เพื่อนไม่ดีเลยเนาะพาเล่นเกมเนาะ
ครับผม
ไม่รู้คนไหนนะแถวเนี้ยแหละเนาะ
ครับผมไม่ใช่
โอเค แล้วเล่นนานแค่ไหนเยอะแค่ไหนครับ
6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีตั้งแต่ตัวเท่ากระเปียก ตอนนี้ตัวเท่ากระป๊อกนะครับอ๋อตั้งแต่ป.1
ตั้งแต่ป .1 อะครับ
เลยตอนนี้ป
ป.5 ครับ
.5 เลยโอ้แล้วจะเลิกไหมคิดว่า
ไม่ครับ
ไม่เลิกนะเล่นกันต่อไปขอให้ชิบหายต่อไปไม่ใช่ขอให้เจริญก้าวหน้าต่อไปไม่จะเจริญได้ไหมเนี่ยเล่นเกมทุกวันเนี่ย
บางวันก็ไม่ได้เล่นครับผม
อ๋อที่ไม่เล่นเพราะอะไร
ช่วยแม่ล้างจานครับ
โอ้โหช่วยแม่ล้างจานที่บ้านทำงานอะไรครับ
ทำงาน เป็นแม่เป็นแม่บ้านครับพ่อขับวินครับ
อ๋อพ่อขับวินแม่เป็นแม่บ้านแล้วก็ช่วยแม่ล้างจานเอาบางวันก็ไม่ได้เล่นแล้วใครเป็นคนกำหนดว่าจะเล่นเวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
พ่อแม่ครับ
อ๋อเหรอครับแล้วอย่างเมื่อวานเล่นกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เล่น ครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงได้อ๋อครับผม เยี่ยมเลยนะเล่นครึ่งชั่วโมงนี่นะ มาแบ่งเวลาไปทำช่วยที่บ้านเนาะ ครับผมขอบคุณครับปรบมือหน่อยครับ